ขออนุญาตไม่แนะนำตัวนะครับ
สวัสดีครับทุกคน ยินดีต้อนรับทุกคนกลับเข้าสู่ช่องของการ GUNTAPAT อีกแล้วนะครับ คลิปนี้เราจะมาสอนทุกคนทำคลิปแนะนำตัวเอง เหมือนที่กำลังฮิตกันใน TikTok นะครับ ก็จะเป็นการแนะนำอายุส่วนสูง หรือว่าชื่อตัวเองนะครับ จะมีวิธีทำยังไงเราไปดูวิธีทำพร้อมกันเลยครับแอปที่เราจะใช้ในการตัดต่อคลิปเหมือนในตัวอย่างนะครับ ก็จะมีหลักๆ สาม แอปด้วยกันนะครับ ก็จะมีแอป ibis Paint CapCut แล้วก็ TikTok นะครับ ขั้นตอนแรกนะครับ ก็ให้เราเข้าไปที่แอป ibis Paint นะครับ แล้วเราก็เลือก Gallery ของฉัน ต่อไปกดบวกที่มุมล่างซ้ายมือนะครับ เพื่อเพิ่มหน้ากระดาษนะครับ เสร็จแล้วเรามาตั้งค่าหน้ากระดาษตรงนี้นะครับ ให้เป็น หนึ่งพันแปดสิบ คูณ หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบ นะครับ เสร็จแล้วกดที่โอเคที่อยู่ด้านขวามือตรงนี้เลยนะครับ ตรงนี้นะครับ เราก็จะได้หน้ากระดาษขาวๆมาหน้าหนึ่งนะครับ แต่ว่าก่อนอื่นก่อนที่เราจะไปใส่ตัวเลขเราต้องการหน้ากระดาษสีขาวเปล่าๆหนึ่งแผ่น ดังนั้นเราก็มากดเซฟที่มุมล่างขวามือตรงนี้นะครับ แล้วก็บันทึกเป็น พี เอ็น จี นะครับ ต่อไปเราจะมาเพิ่มข้อความใส่เข้าไปในกระดาษสีขาวของเรานะครับ ก็ให้มาที่รูปพู่กันตรงนี้นะครับ เสร็จแล้วกดเพิ่มอักขระ แล้วให้เรามาทำการคลิกที่กระดาษสีขาวหนึ่งครั้ง แล้วก็กดเพิ่มข้อความ แล้วเราก็มาพิมพ์ข้อความที่เราจะใส่เข้าไปเลยนะครับ รูปแรก เราก็จะใช้เป็นชื่อเล่นของเรานะครับ ก็พิมพ์ชื่อเราไปแล้วก็ใส่อีโมจิที่เราต้องการได้เลยนะครับ เมื่อใส่เสร็จแล้วเราสามารถเปลี่ยนฟอนต์ได้ที่ตรงนี้นะครับ ฟอนต์ก็จะมีให้เราเลือกเยอะมากเลยนะครับ เพื่อนๆสามารถเลือกได้ตามใจชอบเลยนะครับ โดยที่เราไม่ต้องไปลงฟอนต์เพิ่มนะครับ จะมีฟอนต์อยู่ในแอปอยู่แล้วนะครับ เลือกได้ตามใจชอบเลยนะครับเสร็จแล้วเราสามารถมาปรับขนาดตรงนี้นะครับ ที่อยู่ด้านล่างตรงนี้ ปรับขนาดใหญ่หรือว่าเล็กแค่ไหนก็ได้ตามที่เราต้องการเลยนะครับ เสร็จแล้วกดติ๊กถูกสีเขียวตรงนี้ แล้วเราก็มาขยับตัวหนังสือชื่อของเราให้อยู่ตรงกลางรูปภาพนะครับ ก็คำนวณเอาว่ามันอยู่ตรงกลางหรือยังนะครับ เมื่ออยู่ตรงกลางแล้วก็ให้เราติ๊กข้างนอกหนึ่งครั้ง เพื่อนๆจะเห็นว่ามันจะมีเส้นขอบสีดำๆตรงนี้ เราก็ไม่ต้องไปสนใจนะครับ เพราะว่าเวลาเราเซฟไปเส้นตรงนี้ก็จะหายไปเองครับ เสร็จแล้วให้มาทำการกดเซฟที่ปุ่มด้านล่างขวามือตรงนี้นะครับ แล้วก็บันทึกเป็น พี เอ็น จี ต่อไปเรามากดที่ข้อความนะครับ เพื่อทำรูปต่อไป แล้วก็จะเพื่อนๆจะเห็นว่าจะมีดินสออยู่ตรงนี้นะครับ แล้วก็กดไปหนึ่งครั้ง แล้วก็ทำการแก้ไขนะครับ ต่อไปเราจะพิมพ์เป็นอายุของเรานะครับ เสร็จแล้วก็ใส่อีโมจิเพิ่มเข้าไปตามที่เราต้องการเลยนะครับทุกคน เสร็จแล้วติ๊กถูก ทำเหมือนวิธีแรกเลยนะครับ กดที่ปุ่มชี้ไปด้านซ้ายที่อยู่ล่างข้างล่างขวามือนะครับ แล้วก็กดบันทึก พี เอ็น จี ทำเหมือนขั้นตอนแรกนะครับ แล้วก็มากดที่ลูกศรเหมือนเดิม ทำการเพิ่ม ต่อไปเราจะพิมพ์เป็นส่วนสูงของเรานะครับ ก็จะ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ แล้วก็ ซี เอ็ม แล้วเราก็ใส่อีโมจิเข้าไปได้เลยนะครับ ติ๊กถูกเหมือนเดิม แล้วก็มาขยับให้มันอยู่ตรงกลางต่อไปเป็นประเทศนะครับ แล้วก็ใส่หาธงชาติที่เป็นประเทศไทยของเรานะครับ ใส่เข้าไป แล้วก็ติ๊กถูกเหมือนเดิม แล้วก็ปรับให้อยู่ตรงกลางนะครับ เสร็จแล้วกดเซฟเหมือนเดิมนะครับเมื่อเราได้รูปเสร็จหมดแล้วให้เราออกไปแล้วก็เข้าไปที่แอป capcut นะครับ จิ้มเข้าไปเลย เมื่อเราเข้าไปในแอปแล้วก็จะเห็นว่าจะมีลูกศรบวกตรงนี้นะครับ กดเพิ่มโปรเจกต์ใหม่นะครับ แล้วเราก็ไปเลือกรูปภาพที่เราทำมาเมื่อกี้นะครับ รูปแรกก็จะเป็นฉากพื้นหลังขาว เป็นฉากเปล่านะครับ รูปที่สองก็จะเป็นชื่อ รูปที่สามก็จะเป็นอายุ ส่วนสูง แล้วก็ประเทศนะครับ กดเพิ่มเข้าไปต่อไปเราก็จะมาปรับเวลาของรูปภาพให้เข้ากับจังหวะเพลงนะครับ ติ๊กไปที่รูปที่เราต้องการเพื่อนๆสังเกตตรงนี้ดีๆนะครับ จะเป็นเลขวินาทีที่เราต้องการ รูปแรกให้กำหนดไปที่ หนึ่งจุดสี่ วินาทีนะครับ รูปที่สองเราจะกำหนดไปที่ หนึ่งจุดหนึ่ง วินาที รูปที่สามกำหนดไปที่ ศูนย์จุดเก้า วินาทีนะครับ รูปที่สี่กำหนดไปที่ ศูนย์จุดห้า วินาที และรูปสุดท้ายเราจะกำหนดไปที่ ศูนย์จุดหก วินาทีนะครับ เสร็จแล้วต่อไปเราจะมากดบวกที่ปุ่มขวามือตรงนี้นะครับ ปุ่มนี้เลยครับ เพื่อเราจะเพิ่มรูปภาพเข้ามานะครับ เราจะเพิ่มเข้ามาทั้งหมด ห้า รูปด้วยกันนะครับ เลือกรูปที่เราต้องการได้เลยนะครับ เข้ามา ห้า รูป เมื่อเลือกเสร็จแล้วกดเพิ่มตรงนี้นะครับ ต่อไปเราจะมากำหนดระยะเวลาของรูปภาพนะครับ กำหนดไปที่ ศูนย์จุดห้า วินาทีทุกรูปเลยนะครับ ให้มีเวลาที่เท่ากันนะครับ ต่อไปนะครับเราจะมาใส่ภาพเคลื่อนไหวให้กับรูปของเรานะครับ โดยติ๊กไปที่รูปหนึ่งครั้งนะครับ แล้วเราก็มาเลือกที่ภาพเคลื่อนไหว แล้วก็คอมโบนะครับ เราจะเลือกภาพเคลื่อนไหวเป็นลูกตุ้มหนึ่งนะครับ สำหรับห้ารูปภาพแรกที่เป็นพื้นหลังสีขาว เราจะใส่ลูกตุ้มหนึ่งทั้งหมดเลยนะครับทุกคน เลือกรูปตุ้มหนึ่ง ต่อไปรูปที่สองก็เป็นลูกตุ้มหนึ่ง รูปที่สามก็จะเป็นลูกตุ้มหนึ่ง และสี่ ห้า ก็จะเป็นลูกตุ้มหนึ่ง ส่วนของรูปของเรานะครับ เราจะใส่สลับกันระหว่างลูกตุ้มหนึ่งและลูกตุ้มสองนะครับ ใส่สลับกันไปจนเสร็จหมดเลยนะครับ ต่อไปเราจะมาใส่ transition กันนะครับ โดยกดที่สีขาวๆตรงนี้ แล้วก็เลื่อนหาคำว่า flash สีขาวนะครับ แล้วก็กดเลือกปรับใช้กับทั้งหมดเลยนะครับ ตอนนี้ก็เป็นวิธีที่ใกล้จะเสร็จแล้วนะครับ เหลือแค่ใส่เพลงนะครับ เสร็จแล้วให้เราออกจากแอป CapCut แล้วก็ไปดาวน์โหลดเพลงที่แอป TikTok เลยนะครับ เดี๋ยวเราจะทิ้งลิงก์ให้เพื่อนๆเข้าไปดาวน์โหลดเพลงใน TikTok เข้ามาใช้ได้เลยนะครับ ก็ให้เพื่อนๆดาวน์โหลดคลิปของใครก็ได้คนใดคนหนึ่ง แล้วก็บันทึกวิดีโอเลยนะครับ เสร็จแล้วให้เข้าไปที่แอป CapCut ของเราเหมือนเดิมนะครับ เข้าไปที่แอป CapCut ครับ แล้วก็ให้เพื่อนๆมาเลือกเพิ่มการสร้างเสียงตรงนี้นะครับ แล้วก็แยกออกแล้ว แล้วให้เราเลือกคลิปวิดีโอที่เราดาวน์โหลดจาก TikTok มาเมื่อกี้นะครับ แล้วก็นำเข้าเฉพาะเสียงวิดีโอเท่านั้นนะครับ เราจะนำเข้าเฉพาะเสียงจะไม่นำวิดีโอเข้านะครับ
ขออนุญาตไม่แนะนำตัวนะครับ
และต่อไปให้เราทำการบันทึกวิดีโอโดยที่คลิกปุ่มบันทึกโดยที่อยู่ขวามือนะครับ แล้วก็กดเสร็จสิ้น
ขออนุญาตไม่แนะนำตัวนะครับ